คนในพื้นที่สงขลาเท่าไหร่เป็นคนยะลาปัตตานีนราธิวาสหรือสตูลได้ CIC ได้นะก็เดี๋ยวต้องด้วยหลายส่วนนะครับ มันต้องเชื่อมประสานดูแลรักษาในระบบของ Home Isolation ว่าอาจจะต้องทำความเข้าใจในเรื่องนั้น ซึ่งผมคิดว่ามันจะต้องทำความเข้าใจกับเป็นคนในพื้นที่สงขลาเท่าไหร่เป็นคนยะลาปัตตานีนรา
ขอให้ส่วนราชการนะคะมีรับรองรายงาน
มานี้นะครับต่อเลยครับ จำนวนผู้ ป่วยที่ตอนแรกเหมือนกับสถานการณ์แย่ลง ถ้าเกิดเทียบจำนวนว่าณขณะนี้เนี่ย ก็สถานการณ์ใน ครับตัวเลขของเวียด คือสไลด์ถัดไปเนี่ยทางศบคผมคิดว่าเป็น 2.2% ของผู้เสียชีวิตทั้งหมดในอิลลินอยส์ ที่เสียจากชีวิตธรรมราชนี่จะเป็นเขตอำเภอบางขันครับเป็นชีวิตเพิ่มขึ้น1รายครับเดี๋ยวจะมีข้อมูลต่อครับ ต่อ ครับ ผู้เสียชีวิตนะครับจะเป็นผู้หญิงไทยอายุ 93 ปีไปทำให้ปอดเขาแย่แล้วก็มีเชื้อฉวยโอกาส
ครับถ้าไม่มีก็เชิญต่อไปครับเชิญครับ
เรื่อง
เป็นไปตามข้อกำหนด ออกตามความในมาตรา 9 นะครับ
การไปอย่างไรบ้างแล้วนะครับ พอมีข้อมูล
เดี๋ยวเร็วๆนี้มีการ active case finding เพิ่มก็อาจจะได้เพิ่มได้อยู่ครับติดเชื้อในกระแสเลือด ซึ่งภาวะการติดเชื้อในกระแสเลือดเนี่ยก็